สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เพราะนั้นครับ ผมขออนุญาตอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าที่ได้เคยอัญเชิญมาแล้วนะครับเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว เกี่ยวข้องกับการต้องขอบคุณขอบพระคุณพระเจ้า ของพวกเรานะครับ พระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สองข้อสิบสาม หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สองข้อสิบสามโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เพราะเหตุนี้เราจึงขอบคุณพระเจ้าไม่หยุดหย่อน เพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายได้รับพระวจนะของพระเจ้าซึ่งท่านได้ยินจากเรา ท่านไม่ได้รับไว้อย่างเป็นคำของมนุษย์ แต่ได้รับไว้ตามความเป็นจริงคือเป็นพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งกำลังทำงานอยู่ภายในท่านทั้งหลายที่เชื่อด้วย โปรดฟังอีกครั้งครับ เพราะเหตุนี้เราจึงขอบพระคุณพระเจ้าไม่หยุดหย่อน เพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายได้รับพระวจนะของพระเจ้าซึ่งท่านได้ยินจากเรา ท่านไม่ได้รับไว้อย่างเป็นคำของมนุษย์แต่ได้รับไว้ตามความเป็นจริงคือเป็นพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งกำลังทำงานอยู่ภายในท่านทั้งหลายที่เชื่อด้วย พี่น้องครับเหตุที่เราต้องขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่า effectual หรือ effective calling ของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือการทรงเรียกที่เกิดผลนั้นเกิดขึ้นกับเราครับ เราไม่ได้รับข่าวประเสริฐไว้อย่างเป็นคำของมนุษย์แต่รับข่าวประเสริฐไว้ตามความเป็นจริงก็คือข่าวประเสริฐนั้นเป็นพระวจนะของพระเจ้าซึ่งทำงานออกฤทธิ์อยู่ในพวกเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเอง หลายหลายท่านคงสงสัยนะครับว่าทำไมอาจารย์สอนซ้ำไปซ้ำมานะครับ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องทุกท่านครับด้วยความหวังดีและด้วยความปรารถนาที่อยากจะให้พี่น้องได้เติบโตและแม่นยำในหลัก ความเชื่อเพื่อที่เราจะได้ยึดไว้จนกระทั่งเราจะจากโลกนี้ไป เพื่อที่เราจะติดตามและแบกกางเขนของพระองค์จนวันที่เราจะจากโลกนี้ไปอยู่กับพระองค์ ฉะนั้นการรักษาความเชื่อจึงเป็นเหตุที่ทำให้เราทั้งหลายสามารถมั่นใจได้ว่า เรากำลังส่งต่อความเชื่อของเราไปถึงลูกถึงหลานในโบสถ์ของเราในครอบครัวของเราในสังคมของเราเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้อง แม่น และ คงในหลักความเชื่อของเราครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันในบทเพลงที่สองร้อยยี่สิบของชีวิตคริสเตียนนะครับข้าจะแบกกางเขนแล้วเดินตามครับขอพระเจ้าที่จะช่วยเรานะครับให้เราแบกกางเขนของพระองค์ แล้วเราจะเดินตามพระเยซูด้วยความมั่นใจจนถึงวันสุดท้ายครับ
ข้าได้ยินพระเยซูเรี ยกข้าโดยความรักพระองค์ทรงเรียกข้าโดยพระธรรมโอวาททรงเรียกข้าแบกกางเขนและตามเราตามเรามาข้าจะแบกกางเขนแล้วเดินตามข้าจะแบกกางเขนแล้วเดินตามข้าจะแบกกางเขนแล้วเดินตามแล้วจะตามไปตามไปทั่วทุกทางแม้ว่าทางมืดมัวทรงนำหน้าเมื่อจิตใจโศกเศร้ามีน้ำตาแต่วิญญาณชุ่มชื่นทุกเวลาข้าจะตามไปตามไปทั่วทุกทางข้าจะแบกกางเขนแล้วเดินตามข้าจะแบกกางเขนแล้วเดินตามข้าจะแบกกางเขนแล้วเดินตามแล้วจะตามไปตามไปทั่วทุกทางขอพระองค์เสด็จนำหน้าข้าโปรดประทานสว่างฤทธิ์เดชมาแม้ใจข้าอ่อนเพลียโปรดรักษาข้าจะตามไปตามไปทั่วทุกทางข้าจะแบกกางเขนแล้วเดินตามข้าจะแบกกางเขนแล้วเดินตามข้าจะแบกกางเขนแล้วเดินตามแล้วจะตามไปตามไปทั่วทุกทางแม้ว่าทางคดเคี้ยวทรงนำหน้าโปรดประทานอาหารสวรรค์มาเมื่อชีวิตว่างว้ ยทรงนำพา เพราะข้าตามไป ตามไป ทั่วทุกทาง ข้าจะแบกกางเขนแล้วเดินตาม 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 แล้วจะตามไป ตามไป ทั่วทุกทาง
พี่น้องครับเราจะแบกกางเขนนี่คือ คำสัญญาของเรา เมื่อเรารับพระคุณความรอดของพระเจ้า เราจะต้องปรารณาตัวของเราถวายตัวของเรา คอมมิตตัวของเรา ในการที่เราจะแบกกางเขนของพระองค์ แล้วเดินตามพระองค์ไปพี่น้องครับการแบกกางเขนนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะครับการแบกกางเขนนั้นต้องปฏิเสธตัวเองเสียก่อน นั่นคือการปฏิเสธเอาอีโก้ของตัวเองออกไปครับ แล้วให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์สร้างชีวิตใหม่ ในตัวของพวกเรา พี่น้องครับในวันนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับของ Effectual Calling หรือการทรงเรียกที่เกิดผลนะครับ ขออนุญาตทบทวน process หรือขบวนการของการ เกิดผลที่เกิดจากการทรงเรียกของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ สามสิ่งหรือสามประการเมื่อวานนี้นะครับขออนุญาตทบทวนใช้เวลาสั้นๆครับ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เรียกใคร คนคนนั้นเขาจะประการแรกคือเขาจะเห็นความสว่างในข่าวประเสริฐ เหมือนกับคนตาบอดที่กลับมองเห็นแสงสว่าง เขาจะมองเห็นแสงสว่างเหมือนกับคนที่อยู่ มองเห็นอยู่ในอุโมงค์มองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั่นเป็นความหวังครับ ข่าวประเสริฐเป็นความหวัง เป็นความจริง เป็นความสว่าง ประการที่สองก็คือ คนคนนั้นจะตระหนักถึงความผิดบาปในชีวิตของเขาสำนึกความบาปครับ และต้องการองค์พระเยซูคริสต์ที่จะ ไถ่เขาออกมาจากความตายความบาป ประการที่สามครับ คือเขาจะกลับใจ หันเสียจากความบาป กลับใจใหม่ เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ให้พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดและพระเจ้าจอมเจ้านาย นั่นคือสามประการครับที่เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเรียกเขา หนึ่ง มีความหวัง สอง สำนึกบาป สาม กลับใจและเชื่อวางใจในพระเยซู เนื้อหาในตอนสุดท้ายนะครับ ของวันนี้และของหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการทรงเรียกที่เกิดผล ก็คืออันตราย ในเช้าวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้อันตรายสองประการครับ ซึ่งควรหลีกเลี่ยง เมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทรงเรียกของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เกิดผลในชีวิตของเรานะครับ อันตรายประการแรกก็คือ เราไม่ควรยึดติด กับความรู้สึก หรือไม่ควรที่จะเหมา เอาความรู้สึกที่แรงกล้าเมื่อเราสัมผัสประสบการณ์บางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ในศาสนพิธีก็คือการเข้าบัพติศมานะครับหรือการร่วมคอนเสิร์ตฟื้นฟู การร่วม งานต่างๆที่เป็นงานอีเวนต์ใหญ่ๆเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาที่ใคร ไปเข้าในงานต่างๆเหล่านั้นหรือในศาสนพิธี ที่ดู ยิ่งใหญ่อลังการ ก็จะเกิดความรู้สึกที่แรงกล้า ความรู้สึกเหล่านี้ครับเราต้องไม่ควรยึดติด เราต้องไม่เหมาเอา ว่า นั่นเป็นหลักประกันของ ความรอด ไม่ใช่นะครับ หลักประกันของความรอดที่แท้จริงก็คือ ชีวิตที่เกิดผล ชีวิตที่บริสุทธิ์ นั่นคือตัวชี้วัดครับหรือ เค พี ไอ นั่นเอง พระวจนะของพระเจ้าเปิดเผยให้เราเห็นว่าคนที่มีความรู้สึกแรงกล้าหรือมีประสบการณ์ในศาสนาไม่ใช่ทุกคนครับที่ได้รับการทรงเรียกอย่างเกิดผล พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะครับ เพราะอะไรครับเพราะคัมภีร์นั้นมีกล่าวถึงคนเหล่านี้อยู่ครับ ผมขออนุญาต อัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าสามตอนด้วยกันครับ ที่จะพูดถึงความสำคัญของเรื่องนี้ ว่าอย่าเอา หรืออย่ายึดติด อย่าเหมาว่าความรู้สึกที่มีอยู่เมื่อเราสัมผัสประสบการณ์บางอย่าง มันเป็นหลักประกัน ว่าเราได้รับการทรงเรียกหรือเรารอดแล้ว พระธรรมตอนแรกนะครับมัทธิวบทที่สิบสามข้อที่ห้า บ้างก็ตกในที่ซึ่งมีพื้นหิน มีเนื้อดินแต่น้อย จึงงอกขึ้นโดยเร็ว เพราะดินไม่ลึก โปรดฟังครั้งครับ บ้างก็ตกในที่ซึ่งมีพื้นหิน มีเนื้อดินแต่น้อย จึงงอกขึ้นโดยเร็วเพราะดินไม่ลึก พระคัมภีร์ตอนนี้ ทำให้เรารู้ว่า บางคนนะครับงอกเร็วครับ ดูเหมือนจะโตโตเร็วนะครับแต่เพราะเนื่องจากว่า พื้นข้างล่างจะเป็นหินนะครับ ดินมันมีน้อยครับ งอกขึ้นเร็วจริงแต่เนื้อดินน้อย ในที่สุดก็เฉาตายไป พระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งครับมัทธิวบทที่สิบสามข้อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับ และผู้ที่รับเมล็ดซึ่งตกในที่ดินซึ่งมีพื้นหินนั้น ได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะ แล้วก็รับทันทีด้วยความปรีดี แต่ไม่มีรากในตัวเอง จึงทนอยู่ชั่วคราว และเมื่อเกิดการยากลำบากหรือการข่มเหงต่างๆเพราะพระวจนะนั้น ต่อมาเขาก็เลิกเสีย พี่น้องครับ คนที่เป็นเมล็ดที่ตกไปในพื้นหินนะครับ ก็คือคนที่ได้ยินพระวจนะ และก็ในที่สุดเขาก็เลิกครับ เพราะอะไรเพราะว่าเวลายากลำบาก หรือข่มเหง เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากไม่มีรากไม่มีรากที่อยู่ในตัวนะครับ รากในที่นี้ ผมก็ขออนุญาตตีความว่าเป็นรากแก้วนะครับ เพราะเมล็ด ต้นไม้เพาะเมล็ดนั้นต้องมีรากแก้ว พี่น้องครับไม่มีรากแก้วก็ทนอยู่แค่ชั่วคราวเท่านั้นเอง พี่น้องที่ ชอบปลูกต้นไม้คงจะทราบดีนะครับถ้าเราไปซื้อต้นไม้แบบที่ไม่มีรากแก้ว เราก็เสี่ยงครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะต้นไม้แบบนี้มักจะตายง่าย พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนหนึ่งฮีบรูบทที่หกข้อสี่ถึงข้อที่แปด ฮีบรูบทที่หกข้อที่สี่ถึงข้อที่แปด เพราะว่าคนเหล่านั้นที่ได้รับความสว่างมาครั้งหนึ่งแล้ว และได้รู้รสของประทานจากสวรรค์ ได้มีส่วนในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และได้ชิมความดีงามแห่งพระวจนะของพระเจ้าและฤทธิเดชแห่งยุคที่จะมานั้น ถ้าเขาเหล่านั้นจะหลงอยู่อย่างนี้ก็เหลือวิสัยที่จะให้เขากลับใจเสียใหม่อีกได้ เพราะตัวเขาเองได้ตรึงพระบุตรของพระเจ้าเสียแล้ว และได้ทำให้พระองค์ขายหน้าต่อธารกำนัล ด้วยว่าพื้นแผ่นดินที่ได้ดูดดื่มน้ำฝนที่ตกมาเนืองๆและงอกขึ้นเป็นต้นผักให้ประโยชน์แก่คนทั้งหลายที่ได้พรวนดินด้วยนั้น ก็รับพระพรมาจากพระเจ้า แต่ดินที่งอกหนามใหญ่และหนามย่อยก็ถูกทอดทิ้ง และเกือบจะถึงที่สาปแช่งแล้วซึ่งในที่สุดก็จะถูกเผาไฟเสีย พี่น้องครับ เราอย่ายึดติดกับประสบการณ์นะครับ อย่าเอาความรู้สึกของเราเป็นที่ตั้ง แต่เราต้องเอาพระวจนะของพระเจ้าหลักการพระคัมภีร์เป็นที่ตั้ง เราต้อง หยั่งราก ลงในพระวจนะของพระเจ้านะครับ รากนั้นต้องเป็นรากแก้วด้วย และเราต้องขอพระเจ้าให้เราเป็นดินที่ดีครับจะเกิดผลสามสิบเท่าหกสิบเท่าร้อยเท่า อันตรายประการที่สองนะครับ เรามาถึงอันตรายประการที่สอง เราต้องไม่กล่าวโทษพระวิญญาณบริสุทธิ์ กล่าวโทษว่าไงครับกล่าวโทษว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่เรียกเรา ฉะนั้นเราจึงไม่ตอบสนองต่อข่าวประเสริฐ เราไม่ควรอ้างว่าเราไม่ได้รับข่าวประเสริฐเราไม่ได้ตอบสนองต่อข่าวประเสริฐเพราะเราไม่ได้รับการทรงเรียกจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่คือการกล่าวหาพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ผมอยากจะบอกกับพี่น้อง ด้วยความจริงใจและจริงจังนะครับว่า คนที่ไม่ยอมรับข่าวประเสริฐ ไม่สามารถที่จะตำหนิพระเจ้า หรือว่าจะต่อว่าพระเจ้าได้เลย เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นมาถึงหูของทุกคนเรียบร้อยแล้ว พี่น้องครับ แต่เขาไม่มีความเชื่อต่างหากครับ เพราะพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่า ความรอดนั้นเกิดจากการได้ยินได้ฟัง ความเชื่อเกิดจากการได้ยินได้ฟัง ชัดเจนนะครับ และการได้ยินได้ฟังเกิดจากการประกาศข่าวประเสริฐครับ ฉะนั้นเองพี่น้องครับเมื่อข่าวประเสริฐมาถึงทุกๆคน แต่คนบางคนตอบสนองบางคนไม่ตอบสนอง คนที่ไม่ตอบสนองจะมากล่าวหาว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ทำงานในชีวิตของเขาไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับ เพราะเขา ไม่ตอบสนองเอง เขาจะต้องไม่กล่าวหาพระวิญญาณบริสุทธิ์ เขาจะต้อง มีความคิดที่ว่า ต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มาฟื้นฟูจิตใจเขาก่อน เขาจึงจะกลับใจและเชื่อในข่าวประเสริฐ ซึ่งความคิดนี้นะครับคำกล่าวหานี้เนี่ยไม่เป็นความจริงและไม่ถูกต้อง เพราะอะไรครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงเรียกเราทั้งหลายกลับใจใหม่ เชื่อไว้วางใจในพระองค์ นอกจากนี้แล้วนะครับ พระเจ้าไม่ได้ให้ให้มนุษย์ทราบได้ว่าเขาจะรับการฟื้นฟูจิตวิญญาณเมื่อไหร่ หากผู้ใดตอบรับข่าวประเสริฐแห่งความรอดของพระเจ้า ทางฝั่งเรานี่นะครับก็จะรู้แน่ ว่าเขาได้รับการฟื้นฟูจิตวิญญาณจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และได้รับการทรงเรียกที่เกิดผล พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่อง ลึกลับนะครับเพราะยากที่จะเข้าใจ แต่พระวจนะของพระเจ้าก็ให้กำลังใจเรา และทำให้เรามีความชื่นชมยินดีในพระธรรมยอห์นบทที่เจ็ดข้อสิบเจ็ดครับ พระธรรมยอห์นบทที่เจ็ดข้อสิบเจ็ดครับ ถ้าผู้ใดตั้งใจประพฤติตามพระประสงค์ของพระองค์ ผู้นั้นก็จะรู้ว่าคำสอนนั้นมาจากพระเจ้า หรือว่าเราพูดตามใจชอบของเราเอง พระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้พวกเราซึ่งเป็นผู้เชื่อยิ่งมั่นใจมากครับ พี่น้องครับถ้าเราตั้งใจทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ถ้าเราตั้งใจที่จะตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้า และเมื่อเราเข้ามาในครอบครัวของพระเจ้าแล้วเมื่อยิ่งเข้ามามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คนคนนั้นก็จะรู้ว่านี่เป็นเรื่องจริง เขาจะมั่นใจ พระคัมภีร์บอกว่าผู้นั้นก็จะรู้ว่าคำสอนนั้นมาจากพระเจ้านี่คือคำตรัสของพระเยซูนะครับ เมื่อยิ่งเข้ามาหาพระเจ้าเราเรายิ่งแน่ใจว่าใช่ เมื่อเรา อ่านพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นเมื่อเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นเรายิ่งขอบคุณพระเจ้าเพราะ นี่คือพระคุณล้วนๆครับ เป็นพระคุณของพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของเราล้วนๆเลยครับ พระธรรมสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบซึ่งเป็น พระคัมภีร์สุดท้ายในวันนี้นะครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย จงยิ่งอุตสาห์กระทำตนให้เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงเรียก และทรงเลือกท่านไว้แล้วนั้น เพราะว่าถ้าท่าน ประพฤติเช่นนั้น ท่านจะไม่มีวันล้มลง โปรดฟังอีกครั้งครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย จงยิ่งอุตส่าห์กระทำตนให้เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงเรียก และทรงเลือกท่านไว้แล้วนั้น เพราะว่าถ้าท่านทั้งหลายประพฤติเช่นนั้น ท่านจะไม่มีวันล้มลง พี่น้องครับ ยิ่งอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ยิ่งอยู่ในการทรงเรียกและการทรงเลือกของพระเจ้า ยิ่งลงลึก ในพระวจนะของพระเจ้า ยิ่งลงลึกในการรู้จักพระเจ้า เราจะยิ่งมีประสบการณ์กับพระเจ้า พี่น้องครับ ถ้าเราทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ท่านจะไม่มีวันล้มลง เราจะไม่มีวันล้มลงครับ ขอพระเจ้า ทรงโปรดอำนวยพระพร เสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ